มาดูความคืบหน้ากันต่อนะครับ ตอนนี้ข้างหน้าก็ได้ประมาณนี้แล้วนะครับ ทำคานนะฮะ คานขึ้นอย่างนี้ อันนี้เราทำรอยไว้อย่างนี้เพราะเราจะปูกระเบื้องข้างหน้านะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น กระจก ด้านข้างนะครับ อันนี้ประตูหน้า2 เมตร 10นะครับ นี่เลยนะฮะ นี่ก็จะมี คานแบบนี้ เข้ามาข้างใน ฉาบแล้วครับ และด้านนี้ก็จะเป็นแบบดูวิวได้ เป็นกระจกนะฮะ มาด้านนี้ ก็ เป็น กระจกอีกเหมือนกันนะครับ ทางด้านสตูดิโอด้านนี้นะครับ แล้วก็มีซิงค์ ต่างๆตรงนี้นะครับ แล้วก็เดินระบบท่อไว้ นี่นะครับ ใกล้แล้วครับ ด้านนี้ก็เป็นวิวนะฮะ แล้วก็นู่นก็คือ โซลาร์เซลล์นะครับ ที่ดูดน้ำนะฮะ สูบน้ำมาใช้นะครับ เนี่ยฮะ ด้านนี้ก็เป็นด้านหน้านะครับ ห้องกว้างอยู่นะครับ ตรงนี้ นะฮะ ห้องพื้นที่ตรงนี้ก็ประมาณ 20 ตารางเมตรนะครับ มาดู ห้องน้ำกันนะครับ ในส่วนของห้องน้ำนะครับ นี่ นะครับ พื้นที่ก็ประมาณ 6 ตารางเมตรนะครับ สูงแล้วก็กว้างด้วย ระบบท่อเราเดินไว้หมดแล้วนะครับ ด้านนี้จะเป็นปูกระเบื้องนะฮะ นี่มีช่องลมด้วยด้านนี้นะครับ ช่องลมขนาดใหญ่ เพื่อความเย็นนะฮะ แล้วก็ใส่มุ้งลวดนะครับ นี่นะฮะ ด้านนี้ก็เป็นฉาบธรรมดานะครับ แล้วมาดูด้านหลังครับ เดินออกมาด้านนี้นี่คือประตูด้านหลังครับ ออกมาก็จะเป็น วิวท้องทุ่งนานะครับ นี่เลยครับ กับของไส้ไก่นะครับ นู่นโซลาร์เซลล์ของเราอยู่ตรงนู้นครับ นี่ฮะ เห็นท่อที่เดินมาไหมครับ เดินมานี้ก็จะมารับกับ ด้านนี้ตัวอาคารของเรานี่เป็นด้านนอกครับ นี่ฝาผนังของห้องน้ำนะครับ แล้วก็เดินระบบท่อไว้หมด นะครับ นี่นะฮะ ส่วนตรงนี้ เป็นห้องซักล้างครับ ห้องซักล้างของเราก็ขนาดประมาณ 2x2 เนี่ยแหละฮะ นี่นะครับ เป็นท่อตรงนี้ เห็นไหมฮะเดินระบบท่อไว้หมดด้านข้างตอนนั้นเข้าไปที่ห้องครัวนะฮะ มีทั้งน้ำเสียและน้ำดีนะฮะ ฝังมาแล้ว นี่นะครับอันนี้ท่อนี้จะเข้าปั๊มครับ ปั๊มที่จะเป็นตัวกรองน้ำอีกทีหนึ่งเพื่อเข้าถังนี่ฮะ ถังของเราเตรียมไว้รอแล้วฮะ แล้วก็ มีเครื่องกรองน้ำ ดูดน้ำมาแล้วก็กรองน้ำจากตรงนี้เข้าถังครับ แล้วก็แจกจ่ายน้ำ ไปทั้งในห้องน้ำห้องซักล้างแล้วก็ ไปในอาคารบ้านเรือนเลยนะครับ นี่นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้มาจาก นู่นแหละฮะโซลาร์เซลล์ของเราดูดน้ำมา แล้วก็เดินท่อมาครับ เดินท่อมาแล้วก็ขึ้นตรงนี้ แล้วก็ถึงเข้า บริเวณ เครื่องกรองก่อนจะนำไปใช้ก่อนจะน้ำจะนำไปใช้ครับต้องกรองก่อน เครื่องกรองน้ำของเรา นะครับแล้วก็เข้าถัง แล้วค่อยแจกจ่าย ไปยังส่วนต่างๆของบ้านนะครับ ไม่ว่าส่วนต่างๆของ สตูดิโอนะฮะ นู่นเลยนะครับ แล้วก็ทั้งห้องอเนกประสงค์ห้องครัวห้องน้ำ น้ำ ที่เราดูดมาจะต้องผ่านการกรองหมดครับตอนนี้ครับ นี่คือด้านหลังนะฮะนี่แหละครับ นี่ก็ด้านข้างครับ ด้านข้างก็จะเทปูนโดยรอบนะฮะเห็นไหมครับ นี่คือด้านข้าง นี่ในส่วนของห้องครัวและห้องอเนกประสงค์นะครับ มองไปทางนู้นก็เห็น บ้านไม้โคกหนองนาของเรานะฮะ เนี่ยครับมาบริเวณด้านหน้าครับ มาอัปเดตนะครับความคืบหน้าของวันนี้นะครับ รีวิวโดยพ่อกุ้งนะฮะ ก็มารายงานให้หลายๆท่านที่ ต้องการทราบว่าไปถึงไหนแล้วนะครับ นี่นะฮะ ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับตอนนี้ครับ